รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว Love Love รักล้นใจกับ TWZCG อัลคาซ่าคาบาเร่โชว์พัทยา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Triple M Magazine on Air กับดิฉันไลลาอินทรผลนะคะ รายการดีๆที่นำสาระมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะ บันทึกการประชุมมอบนโยบายสำคัญของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ได้เดินทางไปมอบนโยบายสำคัญนะคะ ให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจที่ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นขับเคลื่อนสนองนโยบายของรัฐบาล ให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์มั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืนโดยกลไกประชารัฐค่ะ ติดตามได้ในช่วงหน้านะคะ
เราสัญญาว่าจะพยายามทุกวิถีทางที่จะดูแลลูกค้า AIS ทุกคนอย่างสุดความสามารถให้ใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง และเพื่อการใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพบนเครือข่าย AIS 3G
นำเครื่องเก่า 2G ไปแลกเครื่อง 3G ทั้งรุ่นปุ่มกด และจอสัมผัส ฟรี ไม่ต้องจอง ที่ตัวแทนจำหน่าย AIS ใกล้บ้าน และที่ Big C Tesco Lotus
ซิมไม่ดับเบอร์ไม่หายไม่ต้องย้ายค่ายไม่ต้องกังวลเคยมั่นใจยังไงก็ยังมั่นใจอย่างนั้น
ถึง 31 พฤษภาคมนี้
ความสุขของเรา คือความภูมิใจ คือความใส่ใจ คือความมุ่งมั่น คือความตั้งใจพัฒนาการบริการ เพื่อมอบความสว่าง ทุกชีวิตทั่วไทย โดยยึดหลักความโปร่งใส สุจริต ตรวจสอบได้ด้วยหัวใจธรรมาภิบาล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
นี่คือประสบการณ์ความฟิน ฟิน ไปกับสิทธิพิเศษอีกมากมาย
ยิ่งกว่าที่สุดของสิทธิพิเศษคือการคัดสรรด้วยใจ
ที่สุดจากใจที่1จาก AIS ในการบริการ AIS Live 360
We are Singh family.
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิง M150 แจกจริง ผู้โชคดีคนล่าสุดคุณพดุงพงษ์ปัญญาวัง คุณเองก็มีสิทธิ์คว้า All New Toyota Fortuner ใน M150 รวยแหลกแจกจริง เขียนวิตามิน B6 และ B12 สูง พร้อมชื่อที่อยู่เบอร์โทรพับใส่ฝาส่งไปรษณีย์หรือกล่องรับชิ้นส่วน วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้
พลอยเริ่มร้องเพลงจากความสุข ไม่มีคำว่าหยุด เพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆในแบบที่เป็นตัวพลอย พลอยเชื่อถ้าพยายามคำว่าที่สุดไม่ไปไหน พลอยเลือก AIS 4G Advanced 4G ที่ดีที่สุดของพลอย ไม่เคยเปลี่ยน
สนับสนุนโดย ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ดสู้ด้วยเย็นเย็นน้ำสมุนไพรจับเลี้ยงจากอิชิตัน Triple M Magazine แมกกาซีนรายเดือน แจกฟรีที่สถานีรถไฟฟ้า BTS และสถานที่ราชการทั่วประเทศ
คุณผู้ชมคะการเดินทางไปประชุมมอบนโยบายสำคัญของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย โดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เดินทางไปมอบนโยบายสำคัญให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ทั่วประเทศทั้ง 4 ภาคนะคะ การเดินทางไปครั้งนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ก็ได้ฝากนโยบายสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การปกป้องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมไปถึงในเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจนะคะ เราจะไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
การทำงานเนี่ยทำยังไงจะไปช่วยกันให้เกิดประสิทธิภาพ หมายความว่าทุกอย่างของรัฐบาลที่สั่งลงมาเนี่ย เมื่อเป็นนโยบายแล้วมาถึงการปฏิบัติเนี่ยต้องช่วยกันทำให้เกิดประสิทธิภาพ ต้องช่วยกันขับเคลื่อนช่วยกันทำให้เกิดผล
เมื่อวันที่ 25 เมษายน ปีพุทธศักราช 2559 ณ ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้เป็นประธานมอบนโยบายการขับเคลื่อนโครงการยกระดับศักยภาพหมู่บ้าน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ตามแนวทางประชารัฐ ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด นายอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ในพื้นที่ 6 จังหวัดภาคกลางและถ่ายทอดสดการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไปยังทุกจังหวัดทั่วประเทศ ได้รับทราบนโยบายโดยพร้อมเพรียงกัน ซึ่งจัดขึ้นเพื่อสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจในวัตถุประสงค์ หลักเกณฑ์ ขั้นตอน และแนวทางการดำเนินโครงการ ให้ผู้รับผิดชอบในระดับพื้นที่ได้รับทราบ เพื่อให้การขับเคลื่อนโครงการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 5 เมษายน ปีพุทธศักราช 2559 เห็นชอบโครงการยกระดับศักยภาพหมู่บ้าน เพื่อพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ภูมิภาค ทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม และเป็นไปตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ด้วยการสนับสนุนงบประมาณให้แก่หมู่บ้านจำนวน 74,588 หมู่บ้าน ภายในวงเงินไม่เกิน หมู่บ้านละ 200,000 บาท กำหนดห้วงระยะเวลาดำเนินการ 90 วัน โดยมอบหมายให้คณะกรรมการหมู่บ้าน เป็นนกลไกหลักรับผิดชอบดำเนินการในหมู่บ้าน และมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทย โดยกรมการปกครอง เป็นหน่วยงานหลักรับผิดชอบ สั่งการกำกับดูแล ติดตามความคืบหน้า และรายงานให้คณะรัฐมนตรีทราบทุกเดือน
การส่งเสริมความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ก็ผ่านลงไปในกลไกของกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือคณะกรรมการหมู่บ้านด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับก็ทำให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ดีนะครับกรรมการหมู่บ้านพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ได้มีส่วนร่วมในการคิดในการตัดสินใจในการนำเสนอ ปัญหาความต้องการ นะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นเกิดความพึงพอใจ แล้วก็เขาก็ได้สามารถที่จะทำอะไรได้ตามที่เขาคิดและเขาต้องการด้วยนะครับ
เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน ปี 2558 ณ ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยนายสุธีมากบุญ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะ ได้เป็นประธานการประชุมมอบนโยบายสำคัญของรัฐบาล และกระทรวงมหาดไทย ให้แก่ผู้ปกครองท้องที่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ของจังหวัดปทุมธานี ในพื้นที่ภาคกลาง 25 จังหวัด วาระสำคัญที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ฝากไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็คือการปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ โดยขอให้ช่วยกันสร้างการรับรู้ให้ประชาชนในท้องที่ได้ทราบถึงพระมหากรุณาธิคุณ และน้อมนำแนวทางพระราชดำริ และหลักการทรงงาน หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ถ่ายทอดให้ถึงพี่น้องประชาชน ให้สามารถนำไปใช้ในการดำรงชีวิตอย่างพอเพียงขอให้ช่วยกันปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เน้นย้ำไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้สร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ อย่าให้ประชาชนเกิดความขัดแย้ง นำไปสู่การใช้ความรุนแรง ต้องทำให้ประชาชนยอมรับความคิดเห็น หรือความชอบที่อาจแตกต่างกันได้แต่ต้องไม่เกิดความขัดแย้ง และต้องไม่ให้มีการยุยงปลุกปั่นประชาชน หรือมีการทำผิดกฎหมาย ขอให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทำในสิ่งที่ดีๆ ต้องไม่เข้าไปมีส่วนในการปลุกระดมมวลชนอย่างเด็ดขาด โดยขอให้ใช้วิธีการแก้ปัญหาที่เป็นต้นเหตุของความขัดแย้ง และให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเอาใจใส่ในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ ยกตัวอย่างการแก้ไขปัญหายาเสพติด กำนันผู้ใหญ่บ้านต้องรับผิดชอบในพื้นที่ของตนเอง โดยให้ยึดตามแนวการลดอุปสงค์ ลดอุปทาน ลดปริมาณของผู้เสพยาเสพติด และนำคนออกจากวงจรการกระทำผิดนั่นเอง
ทำยังไงไม่มีคนเสพนะครับท่านก็เน้นบอกว่าทำยังไงไม่มีคนเสพ เมื่อไม่มีคนเสพเนี่ยไอตัวอุปทานหรือ supply มันก็จะลดลงไปเองเพราะนั้นก็เป็นหน้าที่นะครับเมื่ออยู่ในครอบครัวอยู่ในชุมชนก็เป็นหน้าที่ของครอบครัวชุมชน ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านโรงเรียนก็ต้องมีส่วนช่วยด้วยอะไรต่างๆท่านก็เน้นย้ำในหน้าที่เหล่านี้ทำยังไงจะให้ลดจำนวน ผู้เสพลง ถ้าลดผู้เสพลงได้ จำนวน ไอ้ supply มันก็ลดลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็หน้าที่หลักของกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ต้องช่วยตรงนี้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาได้เน้นย้ำไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยกันดูแลรับผิดชอบตามอำนาจหน้าที่ ตอนนี้ประเทศไทยของเราจะต้องมีการปฏิรูประบบการบริหารจัดการและการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ดียิ่งขึ้นไป จะอยู่เฉยๆไม่ได้ ต้องช่วยกันดูแลในท้องที่ของตนเองให้ดี โดยนำแนวทางที่ได้รับมอบนโยบายไปแล้วมาปรับใช้ในการทำงาน มียุทธศาสตร์การทำงานในระยะยาว และให้ช่วยสนับสนุนหน่วยงานหลักที่มีหน้าที่ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดสำหรับประเทศไทย เราจะต้องมีการสร้างจิตสำนึกในการช่วยกันลดปริมาณขยะในพื้นที่ลงให้ได้ ซึ่งในอนาคตจะมีการรวมกลุ่มพื้นที่ในการจัดการขยะมูลฝอยร่วมกัน และจะมีการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการจัดการขยะมูลฝอย จึงขอให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเตรียมความพร้อมในการดำเนินการอย่างเป็นระบบ ในส่วนของการดูแลพื้นที่ ได้ขอให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้ช่วยกันดูแลเรื่องความสะอาด ให้บ้านเมืองชุมชนมีระเบียบเรียบร้อย แม่น้ำลำคลองสิ่งแวดล้อมต่างๆ ให้เป็นไปตามโครงการคลองสวยน้ำใสอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ช่วยกันดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยว ร่วมกับฝ่ายปกครองและตำรวจในพื้นที่ ในด้านการช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยผู้ด้อยโอกาส ขอให้ดำเนินโครงการเพื่อสร้างโอกาสอาชีพ และขยายโอกาสเข้าถึงการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานในทุกระดับ ส่งเสริมให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อย มีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีวิต ไม่มีหนี้สิน ใช้ชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรให้มีรายได้เหมาะสมด้วยวิธีการต่างๆ ทั้งเรื่องการลดต้นทุนการผลิต และการช่วยเหลือในเรื่องปัจจัยการผลิต สำหรับการมอบนโยบายสำคัญของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกตำบลจำนวน 1,828 คน ผู้ใหญ่บ้านของจังหวัดปทุมธานีจำนวน 407 คน มีวาระสำคัญในด้านความมั่นคงและด้านเศรษฐกิจ เช่นการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ การลดความขัดแย้งของประชาชนในพื้นที่ การรักษาความสงบเรียบร้อยในสังคม และการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การปราบปรามผู้มีอิทธิพล การแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าว และการค้ามนุษย์ การเตรียมรับมือสถานการณ์ภัยแล้งปี 2558 ถึงปี 2559 โดยเฉพาะการช่วยเหลือเกษตรกรและประชาชนผู้มีรายได้น้อย ที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง และการดำเนินการมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ในระดับตำบล ตำบลละ 5 ล้านบาท ได้มีการถ่ายทอดการประชุมผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล เพื่อให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนในพื้นที่ภาคกลาง ได้เข้าร่วมรับชมโดยพร้อมเพรียงกัน ในสถานที่ในแต่ละจังหวัดได้จัดเตรียมไว้ด้วย ในเรื่องของรัฐธรรมนูญ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ได้ฝากไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านให้ศึกษาทำความเข้าใจ เพื่อนำไปอธิบายชี้แจงให้แก่ประชาชนได้รับทราบถึงเนื้อหาและสาระสำคัญที่ถูกต้อง สุดท้าย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ได้เปิดโอกาสให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้แสดงความคิดเห็นและสอบถามปัญหาข้อสงสัย และได้ให้กำลังใจในการทำงานของฝ่ายปกครอง ที่ได้ทุ่มเทเสียสละเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมประเทศชาติ และประชาชน ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านดำเนินงานภายใต้แนวทางตามวิสัยทัศน์ของรัฐบาล มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ด้วยกลไกประชารัฐ
หมูกระเทียมเพื่อคุณนะทำไมอร่อยขนาดนี้
เพราะใช้คุโรบุตะสันนอกทำจ้ะ
มิน่าถึงได้นุ่ม มิน่าถึงได้ ช่ำ
มิน่าล่ะ ถึงได้มากินข้าวบ้านเราบ่อยๆ
มาแล้ว หมูดำสันคอผัดน้ำมันหอย
หมูดำซีพีคุโรบุตะ อีกระดับของความอร่อยนุ่ม
ยุคนี้ยุค 4G 4G ที่คุณใช้เร็วแรงแค่ไหน แค่นี้เหรอ True Move H 4G Plus ล้ำไปอีกขั้น แรงไปอีกขั้วบนเครือข่ายที่มีคลื่นมากที่สุด เร็ว แรง สูงสุดถึง 300 เมก 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก True Move H เร็ว แรง ทะลุทะลวง ไปกับคุณทุกที่ เติมเต็มชีวิตให้สุดขีดกว่าที่เคย ใช้ได้กับมือถือทุกรุ่น ครอบคลุม 77 จังหวัดทั่วไทย พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เปลี่ยนมาใช้ 4G Plus บนเครือข่ายที่ดีที่สุดจาก True Move H
ข้าวพันธุ์ดีข้าวพันธุ์ดีข้าวพันธุ์ดี เลือกผักที่ดีกินข้าวพันธุ์ดี เลือกผักที่ดีกินกับข้าวพันธุ์ดี
ข้าวพันธุ์ดี ดีทุกที่ ดีทุกวัน
M150 แจกจริง ผู้โชคดีคนล่าสุดคุณพดุงพงษ์ปัญญาวัง คุณเองก็มีสิทธิ์คว้า All New Toyota Fortuner ใน M150 รวยแหลกแจกจริง เขียนวิตามิน B6 และ B12 สูง พร้อมชื่อที่อยู่เบอร์โทรพับใส่ฝาส่งไปรษณีย์หรือกล่องรับชิ้นส่วน วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้
ถ้าคุณชอบความนุ่มหอมฉ่ำของหมูดำคุโรบุตะ วันนี้เราเสิร์ฟพร้อมพาสต้าเหนียวนุ่มซอสครีมเข้มข้น อร่อยพร้อมทาน
นุ่ม
CP Ready Meal หมูดำคุโรบุตะ
สนับสนุนโดย อิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ดสู้ด้วยเย็นเย็นน้ำสมุนไพรจับเลี้ยงจากอิชิตัน อร่อยพร้อมทาน CP Ready Meal หมูดำคุโรบุตะ
ผู้ชมคะธนาคารออมสินถือเป็นสถาบันการเงินที่อยู่คู่กับพี่น้องประชาชนคนไทยมายาวนานนะคะ และวันนี้ก็ได้สนองนโยบายรัฐบาลในการขับเคลื่อนนะคะ SME Startup เพื่อทำให้เศรษฐกิจของไทยรุ่งเรืองนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดใจพูดคุยกับผู้อำนวยการธนาคารออมสิน คุณชาติชายพยุหนาวีชัย ถึงโครงการสำคัญที่ร่วมสนองนโยบายรัฐบาลนะคะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องเรียนถามนะคะในส่วนที่นะคะออมสินเองได้ขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลนะคะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
ในโครงการสำคัญก็คือ Startup Thailand by GSB เป็นยังไงบ้างคะท่าน
ครับ ครับทางรัฐบาลเองนะฮะโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยแล้วก็ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ยนะฮะท่านก็มีโครงการที่อยากจะสร้างนักธุรกิจใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆให้เกิดขึ้นในประเทศไทยดังนั้นเนี่ยจึงเป็นความเป็นมาของ Startup Thailand คือเหมือนกับเรากำลังจะสตาร์ทเครื่องใหม่ให้ประเทศไทยขับเคลื่อนด้วย
ค่ะ
นวัตกรรม Product ใหม่ๆไม่ใช่ตอนนี้เนี่ยถ้าเราคิดง่ายๆนะครับเมื่อก่อนเรามีการส่งออกข้าวเราปลูกข้าวมาก็เอาข้าวใส่กระสอบแล้วก็ส่งออกไปเราทำสับปะรดก็เอาสับปะรดใส่กระป๋องแล้วก็ส่งออกไปจริงๆแค่นั้นเนี่ยมันไม่ทำให้ประเทศไทยเราเดินไป สู่อนาคตได้ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยด้วยภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลนะครับ ก็พยายามที่จะพลิกธุรกิจประเทศไทยใหม่
ค่ะ
ให้เริ่มคิดสิ่งใหม่ๆ คิดสิ่งที่ไม่เคยทำแล้วถ้ามีโปรเจกต์ดีๆ ให้เดินมาหาเรา จริงๆเรามี2ส่วนที่เราสนับสนุนได้เต็มที่เลยนะครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็คือว่าอันแรกเนี่ยเราลงทุนให้กับเขาได้ ส่วนเรื่องของเงินกู้นี่ยิ่งสบายใหญ่ก็ธนาคารออมสินให้อยู่แล้ว แล้วเราก็พยายามส่งเสริมธุรกิจ SME ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็น SME Startup เนี่ยเราก็จะมีวงเงินพิเศษประมาณ 10 ล้านต่อรายเช่นกัน
ค่ะ
ดอกเบี้ยเพียงปีแรก 3.99% ซึ่งถูกมาก นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราจะทำไงให้เด็กและเยาวชนหรือสตาร์ทอัพในประเทศไทยคิดใหม่ทำใหม่จริงๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมีโครงการประกวดแนวคิดที่เราเรียกว่า ประกวดสุดยอดแนวคิดพลิกธุรกิจไทย ก็คือให้ลองดูว่าในภาวะเศรษฐกิจไทยแบบนี้เนี่ยจะมี product อะไรใหม่ๆ จะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ ที่มาช่วยทำให้ประเทศไทย ปรับเปลี่ยนจากปัญหาเศรษฐกิจที่ตอนนี้เรายังก้าวข้ามไปไม่ได้ มาสู่อนาคตใหม่นะครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ กับคนรุ่นใหม่
กับคนรุ่นใหม่ เชื่อไหมครับว่าคนเนี่ยจะส่งโครงการเข้ามาประกวดเนี่ยนะครับ ปีหนึ่งประมาณ 1,500 โครงการ
ค่ะ
เราก็จะคัดเหลือ 100โครงการเราจะไปเข้าค่ายแล้วก็
ค่ะ
train เขาเพิ่มเติม เราจะมีกูรูมาช่วยกันโค้ชเสร็จแล้วให้เขากลับไปทำมาใหม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะคัดเหลือ 10 ใน
ค่ะ จาก 10ไปไหนคะ
จาก 10เนี่ยนะครับก็10นี่ก่อนอื่นเนี่ยเขาจะได้รางวัลเลยนะครับ
ค่ะ
ได้รางวัล1 ล้านบาทรางวัลที่1 นะครับรางวัลที่2ได้
1ล้านบาท
500,000 ส่วนคนที่เข้ารอบ100เนี่ยได้ทีมละ 5,000 เราต้องการแค่ว่า product ธรรมดาธรรมดาของพื้นบ้านเนี่ยทำไงให้เพิ่มนวัตกรรมเข้าไป อาจจะเพิ่มนวัตกรรมผ่านทางผลิตภัณฑ์เขา
ค่ะ
ผ่านทางการทำ packaging ที่สวยงาม ผ่านการขายผ่านช่องทางออนไลน์ หรือมีการนำเสนอในรูปแบบใหม่ๆนะครับ แล้วเราก็สามารถได้สินค้าใหม่ที่มีมูลค่าเพิ่มจากการที่เราเติม innovation เข้าไป ก็จะทำให้ขายได้ราคาดีขึ้น อันนี้คือ
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องการทำให้เกิดมากที่สุด
ค่ะซึ่งตอนนี้ก็มีการดำเนินการตั้งแต่วันที่ 4 เมษายน ถึง 20 มิถุนายน เปิดรับสมัครนะคะน้องๆที่จะมาร่วมสมัครกับสตาร์ทอัพของออมสิน
ครับ ครับ
นะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการธนาคารออมสินท่านชาติชายพยุหนาวีชัยที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ทุกนโยบายของรัฐบาลนะคะต้องอาศัยกลไกประชารัฐเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะจะต้องได้รับความร่วมมือทั้งภาครัฐและก็เอกชนร่วมมือในการบูรณาการแก้ไขปัญหาเพื่อทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยนั้นดำเนินการต่อไปได้นะคะวันนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับธนาคารออมสินซึ่งถือได้ว่าเป็นสถาบันการเงินที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานให้ดำเนินงานประสบความสำเร็จนะคะและในช่วงต่อไปค่ะเราจะไปติดตามนะคะข่าวสารพิเศษจากปตท.หลังจากนั้น Triple M Magazine กับดิฉันไลลาอินทรผลต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนโชคดีทุกท่านพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
แก๊งบานไม่รู้โรยกำลังนั่งดื่มน้ำข้าวกล้องงอกรวมถึงหยิบมะเขือเทศอบแห้งเข้าปากพร้อมพูดคุยกันอย่างสบายอกสบายใจรสชาติอร่อยแถมยังดีต่อสุขภาพด้วย
อร่อยนะคะ
แก๊งพร้อมที่จะบานอีกรุ่นหนึ่งเหล่าเด็กน้อยที่แสนจะซุกซนที่ต่างก็ติดใจในรสชาติของมะเขือเทศอบแห้งของที่นี่เช่นเดียวกัน ตอนนี้น้ำข้าวกล้องงอกและมะเขือเทศอบแห้งสินค้าในผลิตภัณฑ์หลักของศูนย์การเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนบ้านนางอยโพนปาโหลตำบลเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครผลิตกันทันออเดอร์แล้วนะไม่ต้องรอแดดรอฟืนกันให้ช้ำใจเหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว
ตัวเตาเนี่ยจะลดเรื่องของการใช้ฟืนของชุมชนได้ แต่ในส่วนของโรงอบหรือตู้อบเนี่ยเราก็จะติดโซลาร์เซลล์ชาร์จแบตเตอรี่เอาไว้ เวลาที่ฝนตกเนี่ยอากาศมีความชื้นสูง ก็จะเอาเปิดพัดลมตัวนี้ไล่เอาความชื้นออกจากผลิตภัณฑ์กระทรวงพลังงานเราก็ส่งเสริมเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนนะที่มีอยู่ในพื้นที่ ตอนนี้เรามีสำนักงานพลังงานจังหวัดอยู่ทุกจังหวัดนะฮะหากประชาชนสนใจเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ใช้ความร้อนก็ดี เรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์ก็ดีนะก็ติดต่อประสานงานได้ไปที่สำนักงานพลังงานจังหวัดทุกจังหวัด
ดีใจมากที่ได้ตัวนี้มาเนาะขอยืนยันเลยว่าเป็นการประหยัดพลังงาน ประหยัดทั้งฟืน ประหยัดทั้งไฟ ประหยัดพลังงานของธรรมชาติมากที่สุดเลยค่ะ
ของเดิมที่เคยมีที่ว่าดีอยู่แล้วถ้าเรารู้จักการประยุกต์หรือคิดอะไรเพิ่มเติมผลที่ออกมาก็ย่อมดีกว่าเสมอไม่แน่ในอนาคตอาจจะมีเครื่องมือดีๆที่ช่วยให้ประหยัดพลังงานมาให้เราเห็นเพิ่มเติมอีกก็ได้ปตท.ร่วมคิดร่วมประหยัดพลังงานเพื่อคนไทยมีพลังงานใช้อย่างยั่งยืน